So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got
อ๋อ ก็วันนี้นะครับพวกเราจะมาไลฟ์ก่อน คือสรุปไม่มีใครอยู่เซ็นทรัลพระรามสาม
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ๆน่ารักกันจังเลยค่ะขาวกับชมพูใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ
มีคนบอกว่าหยุดหล่อได้ไหมพี่กิตน้องนิชา
โอ้ยเป็นพี่กิจกับน้องนิชาเหรอ
เป็นน้องซะ เป็นน้องซะแล้ว
อยากให้พี่มีนปิงมาหาดใหญ่
อืมเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปนะ
ไป
ไปเดี๋ยวไปหาดใหญ่ตรงโฟโต้บุ๊ก
มีคนพิมพ์มาบอกหอมแก้มหอมแก้ม
ไม่เห็นเลยนะอันเนี้ย
มามา
ไม่เห็นเลย
หอมแก้มหอมแก้มหน่อย
ผมก็เอ้ยสี่โมงครึ่งก็น่าจะเลิกเรียน บางคนก็เลิกทำงานประมาณหกโมงเย็น
เลิกเลย รถติดไหมวันนี้ถามไหม
วันนี้วันศุกร์รถติดไหมครับ ติดอยู่ละ
มีคนมารอที่นี่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงเหรอ
ตอนห้างเปิดนะ
อืม
โอ้
สิบเอ็ดโมงผมทำฟันอยู่ สัปดาห์ทำฟันอยู่
เล่าหน่อยเล่าเรื่องฟันหน่อย
ถ้าเรื่องฟันเหรอ
อืม
ก็ สรุปก็คือ ตอนแรกอะปิงไปฮะเขาบอก ผุผุสามซี่ใช่ไหมแล้วปิงไปอีกคลินิกหนึ่งฮะเขาบอกผุหนึ่งซี่เว้ยแล้วพอขูดหินปูนเสร็จก็เจอผุอีกหนึ่งซี่ก็คือสรุปผุสองซี่ ก็เพิ่งเสร็จวันนี้เลยใช่สรุปสองซี่
ไม่ใช่สาว
สรุป แล้วสรุปเป็นกี่ซี
สองซี่
สองซี
แล้วก็ผ่าฟันอีกหนึ่งซี่ ก็คือครบแล้ว
ฟันก็แปลงเป็นแมงได้ไง
อืมจบแล้ว
<laughs>
แต่ผมหมดหมดภาระผูกพันกับอีฟันแล้ว
อันนี้คือรากฟันนี้คือหมดยัง
จบ
ทอเอ้ยทอไหนเนี่ยฟันคุดอะ
หมด หมดแล้วหมดแบบ
มีกี่ซี่
สี่
จริงเหรอ
ใช่ไม่
หมดทั้งสี่ซี่แล้วเหรอ
อืมเพราะว่าก่อนอันเนี้ยปิงถอนนี่ไงสามอันนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วนี่ก็ถอนเพิ่มอันนี้แล้วก็จบ
โอ้ เออ
แล้วตอนแล้วตอนจัดฟันปิงถอนตรงเนี้ยอีกสี่ซี่อะข้างบนสองข้างล่างสอง
เอออันนี้อันนี้อยู่แล้ว
ก็คือตอนนี้
ก็คือแปดซี่อะ
ฟัน
ก็คือฟันเหลือ
ชีวิตชีวิต
ฟันปิงเหลือกี่ซี่
ประมาณสี่ซี่
ยังอยู่นะ
ทางบ้านช่วยนับหน่อยค่ะ
ฟันน้ำนมหมดแล้วนะคะ
อันลำอันนี้คือฟันปลอมล้วน
แต่มินยังไม่ได้ถอนเลยนะฟันคุดอะ
ยังอยู่นะ
ๆใช่ ยังไม่ได้ถอนฟันคุดเลย เครียดอยู่ ถ้างั้นทำไมถอนได้
ตอนถอนนะมันไม่มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่หลังถอนนะมันทรมานเว้ยแบบ
มันเจ็บ เราต้องกินยาใช่ป่ะแบบแก้อักเสบแก้
มัน กินยาเมื่อไหร่มันต้องกลืนเลือดอ่ะกลืนเลือดนี่คือสุดๆละจริงๆมันไม่ไหวว่ะ
อืม
แล้วมัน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 
รู้จักก้อยไหมลู่อะไรเงี้ย
แล้วแล้วมันไม่อยากทำอะไรเลยเว้ยประเด็นอะ
ซอยจุ
ซอยจุอะไรอย่างเงี้ย
ใครซื้อ photobook แล้วบ้างครับ
เอาอยู่จะเข้าก็เข้า
อยู่อยู่จะขายของ
อยู่จะเข้าก็เข้า
ใครซื้อ photobook แล้วบ้างครับ
นี่วันนี้เรามีแบบ mock up มาให้ดูว่าหน้าตา photobook เป็นประมาณไหนนะครับ แท
นี่คือ
น
ตัว mock up ตัว mock up
เห็นปะ เห็นปะทุกคนเห็นปะ
เออให้ดูอะไรเนี่ย
เห็นปะทุกคน ซื้อแล้วนี่นี่มันเป็นอย่างนี้นะฮะทุกคนหนักมาก
เป็นการพิมพ์แบบพิเศษไม่เห็นด้วยตาเปล่า
แบบ
นี่แล้วเราจะดูว่า ข้างใน
นี่
เนี่ยเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ก็ข้างในจะมีเป็น photobook อยู่ข้างใน
ใช่แต่ว่าแต่ว่านี้เป็นตัวแบบจำลองนะฮะ
ซึ่ง ใช่
เป็น mock up
เป็น mock up
เออเป็นตัวแบบจำลอง
เนี่ยแล้วคือแบบ
เหมือนกันเหมือนกันทุกคน
มีหลายหน้ามาก ก็คือแต่ละหน้าเนี่ยจะมีรูปพวกเราสองคนอยู่นะครับ
รูปสวยมากเลย
ดูสิรูปสวยมากเลยโอ้โห
รูป ดูดิรูปสวยมาก
ขาวมากโอโม่สุดๆ
ขาวมาก ดู สุดๆ
นี่แล้วคืออันนี้มันก็จะมีอย่างงี้ใช่ไหมฮะแบบ
คือแพ็กเกจดีมากจริงๆ
เนี่ยนะอันนี้เราก็ดึงออกมาได้
ทำผมนี่นะ
ปึ๊บปึ๊บมาก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็จะมีแบบพวกรูปของเราต่างๆนะฮะ นี่ นี่ด้วย
อันนี้เป็นคล้ายๆแบบไดอารี่
ใช่
ลองกลางลองกลางดูอันนั้น
ครับ
นี่ก็เป็นคล้ายๆ
โปสเตอร์
โปสเตอร์เป็นโปสเตอร์ของพวกเรา
แผนที่
อ๋อเป็นแผ่นโปสเตอร์
ใช่ ก็ใหญ่ประมาณนี้เลยนะฮะ
แผนที่อ๋อเนี่ย
อันนี้ เขียน แปลนบ้านนั่นเลย <laughs> พิมพ์เขียวอะ
เฮ้ยแต่แอบเห็นแล้วอันนั้นอะ ไออันนั้นใช่ที่ขนาดเท่านี้ปะ
ใช่ใช่ใช่
แอมเห็นแล้วโคตรน่ารัก
คนทุกคนรู้ป่ะว่าแผ่นเนี้ยโคตรสวย อันเนี้ยแต่อันนี้มันแผ่นเปล่าใช่ไหมแต่ของจริงคือโคตรสวยทุกคน
เป็นโปสเตอร์
รูปรูปรูปสวยมากไม่สวยผมให้ตบเลย
อยากซื้อพันชุดอ่ะพูดแล้วนะพี่จีโน่จีโน่พูดแล้วนะพันชุดนะ
จริงไม่ไม่สวย
ถ้าไม่ซื้อนะ
อ่า แต่ผมบอกเลยว่าถ้าแผ่นเนี้ยไม่สวยอ่ะผมให้ทุกคนตบเลย
ตบใคร
จีโน่
จีโน่
เออตบจีโน่เลย
เข้าไปเลยในไอจีจีโน่
เพราะจีโน่บอกว่าจะซื้อพันชุด
ถล่ม
ใช่พันชุด พัดลม เอาไปถวาย
ถล่มเลย
เฮ้ยมีคนอยู่
<laughs>
อ่ะ นี่
ไม่เห็นว่า
นี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
นางมีร่องตรงนี้เหมือนจันเจ้า
ใช่
อันนี้เป็นเซตใช่ไหมอันนี้เป็นเซต
ใช่เป็นเซต
ใช่
แบบอันนี้แบบเป็นเซต
หน้าทรง
อันนี้เท่าไหร่นะหนึ่งพันหกร้อย
ไม่มัน ผมมันดีแล้ว
เก้าสิบ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบผมว่าคุ้มมากนะเอาจริงอ่ะเพราะมันมีหลายอย่าง
ไงมัน เจ้า
แล้วคือโปสเตอร์คือสวยมากแล้วก็รูปก็คือแบบน่ารักสุด
หน้าทรง
ข้างในมีพวงกุญแจอีกนะ
ที่ไหน
อ่า
แต่ว่าในในกล่องเนี้ยตอนเนี้ยยังไม่มี
ขับรถมาปะ
ๆอ่ามีพวงกุญแจอีก
อ๋อแล้วก็มีพวงกุญแจอีกนะฮะ
ขับรถไปไหนอ่ะ
แล้วก็มีการ์ดเรามีการ์ด
หามาบ้าน
rare ด้วยนะ การ์ด rare ร้อยใบ
โอ้มีการ์ด
โอ้
เป็นการ์ดโฮโลแกรมแบบ
แร่ด้วย
มีความฝัน
วิบวับวิบวับ
โอ
โอ้
เรา
แอม
้
ยังไม่
บอกว่าแบบสวยมาก
สวยมาก
แอบบอกนะว่าถ้าได้ของจริงมาแล้วนะแบบ unbox ให้ดู
ได้เดี๋ยวถ้าได้ของจริงเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูนะฮะ
ได้ครับแบบแกะกล่องเลย แกะซีลเลย
เร็วๆนี้มีงาน fan meet กี่งานก็มีที่เดี๋ยวไปบาหลีไป
เจ็ดร้อย
เวียดนาม
เวียดนามใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมี fansign fansign ทุกคน
ไปบาหลี
fansign
จะไปไม่ได้นะครับถ้าทุกคนยังไม่ซื้อ photobook นะฮะก็คือทุกคนจะไปไม่ได้ใช่
แฟนซ้ายคือมีเซอร์ไพรส์
ใช่
อ่า fansign นี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาซื้อ photobook กันเยอะนะฮะ
เพราะแต่ละภาคเนี่ยเราให้ความพิเศษของแต่ละภาคแน่นอน อย่างเช่น เราจะไปกินให้ครบทุกภาค <laughs> ของกินก่อนเลยอันดับแรก สวัสดีครับ แล้วทำอะไรกันอยู่ตอนเนี้ย โอ้โห พี่มีเล่นบาสให้ดูหน่อย เล่นยังไงอะ
ชูด
ครับก็เนี่ยวันนี้พวกเราสองคนมีงานที่ เซ็นทรัลพระรามสามเป็นงาน Destiny Clinic นะครับ ก็ใครว่าง มาเจอกันได้นะครับผม
ครับผม
งานเริ่มหกโมงเย็น อ๋อ รออยู่ชั้นสี่
อืม
จากกัมพูชา สวัสดีครับ อันยอง
พรุ่งนี้ มีคุณพระช่วย
ไม่ใช่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์อ๋อ
อ๋อ
วันนี้วันศุกร์
ก็อย่าลืมวันอาทิตย์นะครับมี
สิบโมงสิบโมง
คุณพระช่วยนะครับสิบโมง
ตะวันโด่งสิบโมงเช้า
ไปดูกันว่าพวกเราสองคนจะ
ปั้นเป็นยังไง
ใช่
ไป
รอรอรอ
ใช่
สิบโมงเช้าตั้งปลุกเก้าโมงห้าสิบเก้าก็ได้ตื่นมาแล้วก็เปิดทีวีดูเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
จริงแล้วก็หลับต่อ
เพื่อ
รู้ว่านั้นยากนะ
Hello
ยาก
เฮ้ย Hello from France
อ่า
บอกว่าฝากพี่ส้มด้วย
บองชู
Hi Hi ปอปอกบา
<laughs> บอกมาเลย
ปารีส
ปอปอกบา
ปารีสเซนชู
Comment allez-vous?
Bonjour
Bonjour, comment allez-vous?
เชตัม นี่อันนี้คือผมรอเข้างานแล้วเนี่ย จะหลับแล้ว
ขอให้ทุกคนที่ซื้อ photobook ได้ fansign นะคะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนได้มาเจอพวกเราก็ได้ร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ ก็ขอให้เป็นผู้โชคดีคนนั้นนะครับ อยากเจอทุกคนจริงๆ นี่ไงภาษาฝรั่งเศสครัวซอง
เลย ต้องเลย
เสร็จงานแล้วจะไปกินอะไร
นั่นน่ะสิ โอ้โห fan meeting ที่อังกฤษอเมริกามีผู้แฟนคลับเยอะมาก
ผมอยากไป
อยากไปฮะอยากไปอเมริกา
อยากไปผม ผมอยากไปผมอยากไปอังกฤษอยากไปดูบอล
อยากเจอใครที่สุด นักฟุตบอลอังกฤษ ตอนเนี้ย
อืมอยากเจอฮาแลนด์เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเจอตัวจริงจะตัวใหญ่ขนาดไหน
อ๋อ หน้าเหมือนจอมมารบูอะ
ใช่แต่อยากเจอแต่อยากเจอตัวจริงมากเลยนะเพราะว่า
แต่เท่นะ เออได้ดูนี้ป่ะ อะไรนะกีริชอะแจ็คอะ
อ๋อเออแจ็คกี้ลิดผมชอบมากเลยแจ็คกี้ลิดเป็นนักบอลที่ผมชอบมากคือเขาเก่งมากนะในสนามแต่นอกสนามเขาโคตรสุดเลยแจ็คกี้ลิด
<laughs> เป็นไง
ก็คือแบบ
สี่วันติดแล้วอะเขาบอก
ใส่เสื้อกาดแบบลำอะแจ็คกี้ลิด
สุดๆตำนาน
จำไว้เลยชื่อนี้
แจ็คกรีลิชแต่ฮาแลนด์นี่ก็เออเป็นเก่งจริง ที่นี่อยากเจอโรนัลโดสุดละ
อยากเจอเมสซี่ครับแต่เมสซี่ย้ายไปนี่แล้วไมอามี่
ไมอามี่
ใช่
ก็อเมริกา
แอบอกหักนิดนึงตอนแรกอยากให้เมสซี่กับบาร์ซ่า
แต่เสียดายนะบาร์ซ่า แต่ไมอามี่น่าจะ
อืม
อันนี้ดีอยู่นะ ไอฟิลิปปินส์
อืม
อยากเห็นน้องปิงเตะบอล
อะไรนะ
เขาบอกอยากเห็นน้องปิงเตะบอล
นี่น้ำปิงเตะบอลเหรอปิงอยากเตะเหมือนกันช่วงนี้อยากเตะมากเลย
ใช่
ปิงไม่ได้เตะ
นี่ก็อยากเตะบอลเหมือนกัน
ปิงไม่ได้ปิงไม่ได้เตะเป็นปีแล้วทุกคนอยากเตะ
ยังยังเล่นเป็นอยู่ไหม
ก็ต้องกลับไปแบบจูนนิดนึงแต่ได้อยู่
ไปหัดรื้อ basic
อืมกลับไปทีนึง speed ปื้ดเดียวก็คือหมดอะลงไปกองแล้ว
เหนื่อย
โปรโตโคลกับโปรโตโคลข้างหน้า
<laughs>
กับโปรโตโคลอีกรอบนึง
ไปสี่ภาคให้แนะนำอาหารแต่ละภาคเป็นแฟน
อ่ะ
อ่ะ
ก็คือ fansign เราจะไปสี่ภาคใช่ไหมไปคือวันก่อนอะ อะไรอะผู้บอบอกว่าอะไรนะไปกรุงเทพเชียงใหม่ สุราษฎร์นางนางบอกว่าไปสุราษฎร์เว้ยนี่คือ
แค่
ใหญ่
นี่คือดูไลฟ์อยู่ก็งงไปสุราษฎร์เหรอ
สรุปไป
แล้วแล้วสุดท้ายสุดท้ายแฟนคลับก็อ๋อไม่ใช่สุราษฎร์หาดใหญ่ก็คือนางก็คือโป๊ะตลอด
เออ ไปหาดใหญ่นะครับ
เป็นเรื่องปกตินะครับทุกคน
หาดใหญ่ขอนแก่นเชียงใหม่กรุงเทพนะครับสี่ภาค
เกอยู่คือกล้องแดง
เดี๋ยวจะ
มีอาหารอะไรแนะนำไหมแต่ละภาค
ให้เราสีภา
อาหารอะไรแนะนำเหรอแต่ละภาค
อาหารแนะนำ ส้มตำไง อีสานขอนแก่น
เออแต่อาหารอีสานนะอร่อย
ส้มตำ ตำซั่วใส่ขนมจีน
ตำซั่วใส่ขนมจีนอยู่แล้ว
ใช่ใส่ขนมจีน เอ้าก็ใช่ไงก็บอกตำซั่วใส่ขนมจีน
ตำซั่ว
มี ให้เขาบอกมาว่าแบบอยากไปแต่ละภาคอยากให้
เอออยากแนะนำให้กินอะไรไหม
ร้องเพลงอะไร เอออยากให้ร้องเพลงอะไรด้วย
กิน กินอะไรกัน
อยากให้ร้องเพลงอะไรไหม
เอออยากให้ร้องเพลงอะไรอ่ะอยากให้ร้องเพลง
ใช่แบบอ่าภาคเหนือภาคกลาง
แต่ต้องเพลงประจำภาคนะ
ภาคอีสานภาคใต้อ่ะอยากให้ร้องเพลงอะไร
มีคนบอกอยากให้กินต้มอึ่ง
ต้มอึ่งเหรอโห
ไก่ทอด
ลองไหม
ก็อยากลองนะแต่ไม่กล้าจริง
ไม่ไหวอ่ะ
คาเวียร์
ๆแต่ซอยจูสู้อยู่นะ
มันคือไข่คาเวียร์
มาเลย ซอยจูอ่ะ
ไข่คาเวียร์เหรอ
เฮ้ยไก่ย่างเขาสวนกวางเคยกินอยู่อ่ะแต่ว่ากินที่กรุงเทพนะ แบบซื้อตลาดนัดอ่ะเอาแต่ก็
แล้วสรุปไก่ทอดหาดใหญ่ทอดที่ไหน
สงขลา
จบ
มีคนบอกว่าไปอีสานอยากให้ร้องโบลักสีดำ
สงขลานะ
เก่า
โบลักสีดำ เฮ้ยคุณคุณน่ะ
ร้องเลยตอนเนี้ย
เห็นโบแดง
ยังจำจะลืมเลยปะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เออทุกคน
วันงาน
ลำไย
ผมจะบอกว่า photobook
เทศกาล
อ๋อวันงานเหรอ
อะ หนักหนึ่งจุดห้ากิโลนะทุกคนคือหนักมาก กลับมาเข้าเรื่องนิดนึง
แกงไข่มดแดงเอ้ยแต่ผมชอบกินนะไข่มดแดงเคยกินนะนะไข่เจียวไข่มดแดงอร่อย
เคย ไม่เคยว่ะ
ไข่เจียวไข่มดแดงเคยกินไข่มดแดงปะ
อร่อยมาก
ไม่เคยกิน
อร่อยนะ
แม่หางมหาเสน่ห์
แม่หางอ๋อ ที่คือเคยฟังใช่ปะ เฮ้ยสนุกนะแบบ
เพลงอะไรวะ
feel แบบ feel แบบหมอลำหน่อยอะแม่หางอะ กินลาบเหนือไหมกิน ครับแต่ชอบกินน้ำตกมากกว่า หมก
คนละที่นะรับเหนือกับน้ำตกอ่ะ
แมลงทอด
เอาเพลงให้หมดไฟ แมลงทอดเอ้ยผมชอบกินอันนี้ รสด่วน
ขบวนสุดท้าย
โคตรอร่อยรสด่วนอ่ะ จริงอร่อยจริง
กินเพลิน
แกงเห็ดเผาะ
อันชื่อคุณนะ
เคยกิน เคยกินนะแกงเห็ดเผาะ
ๆพี่เคยกินปะ
คุณคุณอะ
เห็ดเผาะอ่ะ
เห็ดเล็กๆที่มันดำ
ที่มันกลมๆ
ดำด
อร่อยนะ
ำอร่อยมากแกง
มีครับมีไปหาดใหญ่ครับ ก็ต้องทำไงนะถึงจะได้ถึงจะได้เจอเราที่หาดใหญ่
ทุกคนต้องก็ต้องซื้อ photobook
เออขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวสกิป
กดเข้าไปเลยกดเข้าไปบอกเขากดเข้าไปในลิงก์
นี่นะ
กดเข้าไปในลิงก์เลยนะครับไหนอะ
ลิงก์
อยู่หน้า
ลิงก์ใน M Choice
อ๋อลิงก์ใน M Choice นะครับ
M Choice
ปักหมุดไว้แล้วค่ะ
หรือเข้าไปใน Ticket Melon ก็ซื้อได้นะครับ
ครับผม
เข้าไปใน Ticket Melon
เป็นเซตก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทุกคนซื้อเยอะๆนะครับ จะได้มาเจอพวกเรานะครับ
ใช่ครับ กุ้งผัดสตอ
เฮ้ย อันนี้ดูดูเข้าถึงง่ายอยู่
เอาจริงๆแบบ
เออ
เอาจริงๆ
คือนอกจากวันนั้นอะที่อ่ะมีเซตที่คนเห็น spoil spoil กันไปแล้ว คือมันจะมีรูปจากตอนที่เราถ่ายที่
ที่
น่านด้วย
อ๋อเออก็นอกจากเซตที่เราเห็นที่เราปล่อยไปอ่าสอง
สองคลิป
สองคลิปนะครับ ก็จะมีนอกเหนือจากนั้นอีกก็คือรูปบรรยากาศตอนที่เราไปถ่ายทำไอไหนพระจันทร์ดวงเดิมที่น่านนะฮะมีเป็นเซตแบบว่าคือ limited จริงๆไง
เป็น
แบบพิเศษ
ภูเขาทะเล
ใช่เป็นภูเขาเป็นอะไรเงี้ยนอกจากจะมี นอกจากเซตที่เราปล่อยไปให้ดูสองคลิปนะครับก็จะเป็นแบบ feel ทะเลภูเขา แบบบรรยากาศดีๆอะฮะ
บรรยากาศดีๆ ที่มีเราสองคนอุ้ย
ฮะ
หายแก
คือรูปอยู่ในเล่มนี้เหรอ
ใช่คือเราอัดมาไว้ตรงเซตนี้แล้ว
รูปอยู่ในเล่มนี้ปะ
ใช่ครับอยู่ในเล่มนี้
มีทั้งที่น่านแล้วก็ที่
ใช่มีที่น่านที่นี่ที่โน่นที่นั่นอะไรมีหมดเลย
พัง
ภา
พังพัง
อ้าว
ทำไมหัวเราะดีเลยอ่ะบอกเน็ตดีเลยเหรอ
มีคนบอกว่าวันนี้วันเกิดหนู
อ๋อ
อ่ะ Happy birthday
Happy birthday
นะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดถึงใดก็ขอให้สมหวังครับ โอ้ยขายเก่งขนาดนี้ต้องซื้อเพิ่มแล้ว ดี เอ็ม มาฮะ ทักแชทปิงเต้นให้ดูหน่อย
ไปลุก
เต้นถ้าเต้นเราซื้อ photobook นะเต้นแล้วเต้นถ้าถ้าเต้นเราซื้อก็คือเต้นเลย
ขอเพลงมาเงินมา
ซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับ
แบตจะหมดชาร์จแบตก่อน
ชาร์จแบตไหน
ชาร์จแบตก่อน
หมายถึงแบตใคร
ในโทรศัพท์เหรอ
แบตเนี่ยแบตตัวเองนี่แหละโทรศัพท์แบตเหลือยี่สิบเจ็ดแล้ว
วันนี้ร้องเพลงอะไรไม่บอกหรอก
วันนี้ร้องเพลงอะไร ไม่บอกหรอก
ไม่บอก
เพลงไม่บอก
เขาบอกว่ากรุณามาที่ศรีลังกา
ศรีลังกาคือประเทศอะไรอ่ะ
เขาให้กรุณามาที่ศรีลังกาเออเป็นประเทศศรีลังกา
โอ้ย เจ๋
ต้องบนยังไงพี่มินจะอ่านเม้นอ้าว
ไม่ต้องบนแล้ว
บนอย่าง ไม่ต้องบนหรอก
ก็เดี๋ยวทวนวันที่ไปแฟนไซน์กันก่อน
อ่าโอเคครับ
วันที่เชียงที่แรกเชียงใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหา
ครับผมที่แรกนะครับเชียงใหม่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับ
ขอนแก่นวันที่สามกันยา
ขอนแก่นวันที่สามกันยา
ก็สงขลาหาดใหญ่วันที่สิบกันยา
อ่าหาดใหญ่สงขลานะครับวันที่เท่าไหร่
สิบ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 กันยา
สิบ สิบกันยาครับผม
ก็กรุงเทพยี่สิบสี่
อ่ากรุงเทพยี่สิบสี่กันยายนนะครับผม ก็มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
บอกให้มีนไปอีสานแล้วร้องเพลงห่อหมกฮวก
ได้นะ
ไปฝากป้า
ไปผับป้าป้าไปผับป้าป้าไปนา
อ้อมกหกเอาไปฝากป้า
เออ ได้
ลองได้นะจ๊ะ
แล้วเจอกัน
อย่านะ
แต่ว่าค่าลิขสิทธิ์อะค่อยว่ากัน
ห่อหมกออกไปฝากป้าป้า
เออค่าลิขสิทธิ์นะ
อืม
มีคนบอกปลอบใจหน่อยไม่ถูกหวย
อ่า
อ๋อ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ย ผมชอบ
โอ้โห ยี่สิบเซตถ้าไม่ได้ร้องไห้ละครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอเวยผมครับยี่สิบสี่
โอ้โหครับ
ไลฟ์เมื่อไหร่ไม่รู้หรอก
ขอให้ได้เจอกันนะครับ
ไม่ขึ้นเลย
เอาใจช่วย
ไม่ขึ้น
อะไรนะยายถูกหวยยี่สิบเฮ้ยขอตั้งห้าบาทได้ไหม
อืมน่ารักมาก
อืม
ช็อตอะ
คุณให้พูดยังไงดี คุณโปรโมทละครให้แซมนิดนึง
อ๋อตอนนี้นะฮะก็ มันมันออนมันออนเมื่อไหร่วะ
ได้ดูละครแซมไหม
อ่ะทุกคนได้ดูละครชีแซมไหม เฮ้ยเอ้ยทุกคนได้ดูละครแซมไหม ละครเรื่องแค้นนะครับทุกคน ถูกสามสิบวันนี้ถูกสามสิบ
หลาน
มีใครได้ดูละครแซมบ้างฮะ แคนช่องสาม
ใช่ครับแคนช่องสาม
คุณเก่งกา
ผมดูอยู่นะน้องเก่งกาจอ่ะคือแบบแซบเวอร์ถอดเสื้อในห้องน้ำอ่ะคือแบบ แบบเห็นแล้วแบบ ซีดเลยอ่ะทุกคน
เผ็ดเหรอ
ซีดด้วยหนึ่งซวงอ่ะ
โอมากาเซล
เห็นไหมดูแล้วเป็นไงบ้างฮะ น้องเก่งกาจเป็นไงบ้าง น้องเก่งกาจเหมือนตัวจริงไหม เก่งกาจ
เก่งกาจน่ารักเวอร์
เก่งกาจน่ารักเวอร์จริงเก่งกาจน่ารัก ดูค่าติดหนักมาก เก่งกาจคือขาวมาก <laughs> ยังไงเก่งกาจแซ่บมาก แซ่บจริง
แซ่บจริงครับ
ขาวมากเป็นไงมีแต่คนบอกแซ่บกับขาว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปติดตามละครแซมด้วยนะครับแค้นนะฮะช่องสามออนทุกวัน
ครับผม
กดเลย
พุธพฤหัส เท่าไหร่
สองทุ่มครึ่ง
พุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับช่อง
อะไรอ่ะ
ช่องสาม
สาม
มันแค้น
มันแค้น กินแล้วมันแค้น
มันแคน อ๋อ คนละแคน
ปิงเข้าใจปะ
แค้นอะแบบต้องกินน้ำตาม
มันแค้น
แค้น แค้นอะจุกอก
มัน
มันฝืดคอ
อะ ฝืดคอมัน
ออกออกเสียง
ฝืดคอ
แค้น
ดังมันแคน
มันแค้น
มันแค้น
มันแคน
มันแค้น โอ้ยูฮูจักบอมันแค้นอะ
บอฮูเด้อ
ว่าหูเจ้า
บอฮูอ่ะสุ
ว่าหูเจ้า
<laughs> เก่งกาจสว่างมาก
แค้นข้าว
อืม
เพลง แม่ใครกูเหรอ กู บอกค่ะ กูร้องเลย มองอะไรคะ
อ๋อทุกคนมีนี่ด้วยที่มันเป็นเพลงประกอบอะเพลง
ยินดี
เออเพลงประกอบเพลง
เออ
ของมาตาลดา
ยินดีอะของมาตาลาดาใช่
ของมาตาลดาครับไหนทุกคนใครดูเลยยัง
เพิ่งปล่อยไปน่าจะ
เมื่อวาน
ใช่เมื่อวานนี้ครับ
ใช่ฮะ
บอกเขาว่าเป็นภาษามือนะ
เป็นภาษามือ
ใช่ภาษามือ
เป็นครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มา อ่า
ใช่
ทำภาษามือแบบว่าตามคำร้องในเพลงนะครับ
ใช่ จริงง่วงไหมไม่ไม่ค่อยง่วงครับวันนี้
เดี๋ยวอีกสักพักก็ง่วงครับ <laughs> ตอนนี้ยัง ได้โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนไปเตรียมตัว ไปเข้างานก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ photobook ของเราสองคนนะครับ
นี่นะครับ
อีกรอบอีกรอบ
ครับผม ก็สำหรับใครที่ซื้อแล้วก็สามารถกดเลือกลง อ่า จังหวัดที่อยากมาดูพวกเราได้เลยนะครับมีเชียงใหม่ ขอนแก่นหาดใหญ่แล้วก็กรุงเทพนะครับผมก็มาเจอกันเยอะนะครับ เฮ้ยแมวกวักเหรอ
อืมมากันเยอะๆนะครับ
เอาแก้มหน่อยค่ะ
เฮ้ย โอเคครับบ๊ายบายครับเราสองคนไปทำงานก่อนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันครับ
คอมเมนต์ต้องสองรอบแล้วนะของแก้ม